สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel ดวงมงคลชีวิตกับผมโหรวิศวะสอนสร้างชีวิตจากลิขิตดาว เช่นเคยครับ เราก็มาพบกันอีก ในหัวข้อไพ่ยิปซีสอนสร้างชีวิต เป็นแนวทางผสมผสานระหว่างดวงดาวกับการเสี่ยงทาย โดยใช้หลักโหราศาสตร์บวกกับไพ่ยิปซี วันนี้เรามาพบกันใน EP ที่ 6 เป็นไพ่ชุดเหรียญนะ มาดูกันครับ ให้รู้เลยว่าไพ่ชุดเหรียญนี้บ่งบอกถึง ความร่ำรวย เงินทอง การมั่งมีสีสุข มาดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่เหรียญ เรานึกถึงคุณภาพของการที่แบบเรากำลังหยิบยื่นอะไรให้ใครสักคนนึงครับ หยิบยื่นสิ่งดีๆ ดังนั้น เราไม่ต้องคิดอะไรมากมาย เรามองภาพรวม บ่งบอกถึง การที่เราจะได้อะไร ให้อะไร ให้ความรัก ให้ความสุข ให้เงิน ให้ทอง ให้ลาภลอย ให้ความอุดมสมบูรณ์ คุณพร้อมที่จะรับ และคุณพร้อมที่จะให้ ธุรกิจกิจการอะไรต่างๆ ดีเพียบพร้อมไปหมด ตอบทุกคำถามเลยครับว่าดี ดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่ใบที่2เนี่ยครับ เป็นไพ่ลักษณะเกิดการเปลี่ยนแปลง เกิดการที่เราจะเอาแน่นอนอะไรไม่ได้ บางครั้งเขาก็เรียกว่าไพ่แห่ง infinity เป็นไพ่ที่เรียกว่าไม่ค่อยดี ถ้าเกิดเราถามถึงเรื่องเงินเรื่องทองเรื่องความรักความสุขต่างๆ อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในสภาวะเช่นนี้นะครับ ถามถึงเรื่องเงินอาจจะเกิดการตึงมือ ถามถึงเรื่องกู้หนี้ยืมสิน เราอาจจะไม่ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกที่เราต้องการก็ได้ เรียกว่าเป็นไปในแนวทางที่ไม่ค่อยดี เห็นไหมครับว่าคลื่นน้ำข้างหลังเนี่ยครับ เป็นอะไรที่ยังไม่ราบรื่นเลย เอาใจเข้าไปวางเขาครับ แล้วเราจะสื่อความหมายที่แบบ เรียบง่ายได้เลย มาดูไพ่ใบที่3กันครับ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าคุณอาจจะต้องมีการทำอะไร ตั้งแต่3คนขึ้นไปอาจจะประสบความสำเร็จเหนื่อยน้อยหน่อยเพราะว่าโอ้โหปกติเราทำคนเดียวอาจจะยากมันอาจจะลำบากแต่มีคนคอยช่วยเหลือ อาจจะมีเงินมีทองเข้ามามีสิ่งต่างๆดีขึ้นเปลี่ยนแปลงไปในสิ่งที่ดีขึ้นมีมิตรสหายเข้ามาพบปะสังสรรค์รื่นเริงหรืออาจจะมีการลงทุนเกี่ยวกับการเงินเกิดขึ้นและเพียบพร้อมไปด้วยสิ่งดีๆถ้าเกิดคุณจะกู้หนี้ยืมสินหรือเปิดกิจการต่างๆมีแนวโน้มว่าดีแน่นอนครับ เป็นไพ่ที่ดี ดูไพ่ใบต่อไปครับ จริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปสรุปต่างๆให้มัน กลมกล่อมแต่ตอนนี้ผมอยากให้ทุกคนเนาะฝึกอ่านไปแล้วก็ฝึกมองตามที่ผมพูดไปแล้วคุณจะได้อรรถรสออกมา จากจิตใจของคุณเองไพ่ใบที่5ขอโทษนะครับไพ่ใบที่4ดูลักษณะก็รู้แล้วว่าคนที่ เอาเงินเทิดทูนอยู่บนศีรษะกอดเงินไว้แน่นเหยียบเงินด้วยเท้าตัวเองเรียกว่า เป็นคนลักษณะตนีทีเหนียวไม่อยากใช้จ่ายไม่อยากลงทุนไม่อยากจะทำอะไร ถ้าเกิดลงทุนตอนนี้ มันอาจจะเป็นไปในแนวทางที่ไม่ดี ถ้าถามถึงทุกเรื่องราวถามถึงความรักความสุขการเจ็บไข้ได้ป่วย เป็นไปในแนวทางที่ไม่ดีเช่นกัน มองง่ายๆครับเอาอารมณ์เข้าไปวางตอบทุกคำถามว่า เป็นไพ่เหรียญที่ไม่ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาดูไพ่ใบที่5นะครับ เช่นเคยเมื่อไหร่ที่เราเห็นไพ่เราแทบจะไม่ต้องอ่านความหมายได้เลยเรามองเข้าไปว่าลักษณะอากัปกิริยาของคนที่แบบเอ๊ะทำไมเขาแข้งขาพิการทำไมเขาเดินแบบนั้นทำไมเขา เสื้อผ้าเขาไม่สะอาดสะอ้านขาดหลุดลุ่ยแบบนั้นเป็นอาการบ่งบอกถึงว่าถ้าเกิดคุณจะทำอะไรก็แล้วแต่ให้ระวังอย่าประมาท คุณจะลงทุนอะไร ต้องแน่ชัดแน่ใจต้องคิดวิเคราะห์การเงินพร้อมไหม สิ่งต่างๆมันพร้อมที่ลงทุนหรือไม่ ถามถึงเรื่องเงินเรื่องเงินก็ลำบากถามถึงสุขภาพสุขภาพก็ย่ำแย่ถามถึงเรื่องหน้าที่การงานอาจจะตกงาน เป็นไพ่ที่ไม่ดีมากๆสภาวะเช่นนี้ต้องบอกให้คนที่มารับการพยากรณ์จากเรา ให้มีสติ ระแวดระวังทุกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นนะครับ ดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่ใบที่6บ่งบอกเลยว่าสีฟ้าที่ผมชอบพูดถึงครับบ่งบอกถึงความรักความสุขการให้การเอื้ออาทรเงินที่เขากำลังจะทำอะไรบริจาคไหม รอยยิ้มของเขาการแต่งตัวของเขา เรียกว่าเป็นไพ่ที่ดีมากเป็นไพ่แห่งการใจบุญเป็นไพ่แห่ง เพียบพร้อมไปด้วย ความรักความสุขเพียบพร้อมไปด้วยความยุติธรรมถ้าเกิดคุณจะลงทุนธุรกิจตอนนี้ธุรกิจคุณจะเบ่งบานออกดอกออกผล เดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไปครับ ลองอ่านเองนะผมจะอธิบายคร่าวๆถึงอรรถรสของไพ่ที่เรามองเห็น เป็นไพ่ลักษณะบ่งบอกถึงความมั่นคง ความมั่นคงการ มีปึกแผ่นการลงทุนอะไรความขยันขันแข็งความอดทนลาภลอยสิ่งต่างๆมันเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้น รอเพียงแต่คุณ จะ กอบโกยจะสรรหาจะหาวิธีการอะไรที่ได้มา เหมือนกับคุณกำลังขุดทองอ่ะคุณรู้แน่ๆว่ามีทองแต่คุณต้องออกแรงนิดนึงลงทุนนิดนึงลุยนิดนึง ตอบทุกคำถามได้เลยว่าดี ดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่แห่งการเติบโต ถ้าเกิดคุณจะลงทุนธุรกิจจะลงทุนอสังหาริมทรัพย์อาจจะลงทุน สร้างผลกำไรเล่นหุ้นหรืออะไรก็ตามที่มันมีโอกาสออกดอกออกผลเติบโต เจริญรุ่งเรืองตอบทุกถามว่าเป็นไปในแนวทางที่ดีขึ้นแม้ทั้งว่าถ้าเกิดอาจารย์ตอนเนี้ยหนูจะมีความรักจะเป็นยังไงหนูจะเจอความรักเป็นยังไง ให้รู้เลยว่าเขากำลังสามารถที่จะ สร้างจินตนาการสร้างความรักด้วยมือเขาเอง ถ้าเกิดคุณเจอใครสักคนหนึ่งคุณสามารถจะวิ่งไปตามไป คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จทุกอย่าง เป็นไปในแนวทางที่ดีมากๆหนึ่งใบครับขออย่างเดียวขอให้คุณทำจริง อย่ารอโอกาสอย่ารอเวลาลงมือทำตอนนี้คุณมีโอกาสประสบความสำเร็จก่อนคนอื่นใครทั้งมวล มาดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่ใบที่9บ่งบอกถึงความเพียบพร้อมทุกอย่างความรักความสุข เต็มไปด้วยสีสันเต็มไปด้วย การจินตนาการเต็มไปด้วยความรักความสุขแม้กระทั่งว่าชุดของเขานะครับมีดอกไม้มีความละเอียดอ่อนมีความปาณีตมีความละเมียดละไม เป็นการทุ่มเทอะไรแล้ว รอผลตอบรับที่ดีเป็นการที่คุณลงทุนไปแล้วรอออกดอกออกผล มีโอกาสได้ลาภลอยมีโอกาสประสบความสำเร็จมีขุมพลังอันยิ่งใหญ่มีความสำเร็จเกิดขึ้น ไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นผู้หญิงผู้ชายทุกอย่างตอบไปเลยว่าดี จะเปิดธุรกิจจะเปิดค้าขายจะเปิด กิจการจะเล่นหุ้นจะลงทุนอะไรก็แล้วแต่โดยเฉพาะเรื่องการเงิน สำลิดผลดีนักแลครับ ดูไพ่ใบที่10กันครับ เรียกว่าเป็นไพ่แห่งความเพียบพร้อม ทั้งการเงิน ครอบครัว สังคมยศศักดิ์หลักฐานบ้านช่องความเป็นอยู่ ถือว่า ถ้าเกิดจับได้ไพ่ใบนี้ คุณอยากได้บ้านอยากได้รถอยากได้ที่ดินอยากให้ครอบครัวมีความสุขอยากได้บุตรอยากได้หลาน ตอบทุกคำถามเลยครับว่าคุณจะสมความมุ่งมา่ปรารถนาแม้กระทั่งการลงทุน การทำกำไร ดีมากๆครับสำหรับไพ่ใบนี้ เดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไปครับ ไพ่เด็ก ก็เป็นไพ่หนึ่งใบ ที่ตำราไพ่ยิปซีมักจะพูดถึงว่าอายุอ่อนกว่า 18 ปี ทุกคำถามคือการเริ่มต้น คือการที่จะทำอะไรแล้วแต่ยังมีความที่จะ เชิดชูในสิ่งที่ตัวเองอยากทำมีความอบอุ่นน่าค้นหา อยากเรียนสิ่งแปลกใหม่อยากเรียนนู่นอยากเรียนนี่อยากทำอันนู่นอยากทำอันนี้อยากเปิดธุรกิจใหม่ๆเริ่มสิ่งใหม่ๆเป็นไพ่ที่ดีหนึ่งใบเพราะว่าลองสังเกตดูนะภาพรวมเนี่ยถือว่าเขายังมีความ ยัง ไม่น่ากลัวยังไม่น่าหวาดเสียวกับพร้อมที่จะดำเนินชีวิตไปสู่ความสำเร็จในอนาคตข้างหน้า ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีระดับหนึ่งเช่นกันครับ เดี๋ยวดูไพ่ใบต่อไป ผมจะอธิบายไพ่ง่ายๆง่ายๆคุณจะได้เอาอารมณ์เนี้ยไปใช้ เวลาเห็นไพ่เราจะได้ไม่ต้องตื่นตระหนกตกใจทำไมถึงพูดแบบนี้เพราะว่าคุณกำลังเริ่มใหม่เรียนใหม่ศึกษาใหม่ยังมองหาแนวทางไม่เจอแต่สำหรับคนที่ชำนาญแล้วเขาก็จะใช้อารมณ์กับความรู้สึกเหมือนผมที่อธิบายคุณเนี่ยครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่อัศวินเป็นชายหนุ่มที่เรียกว่าเพียบพร้อมทุกอย่าง หาเงินเก่งมีความรักมีความสุข มีอะไรที่เพียบพร้อมมันเหมือนกับคนที่แบบฉันออกรบมาแล้วฉันพร้อมที่จะกลับมาสู่บ้านเกิดเมืองนอนฉันพร้อมที่จะรับ ความสุขสบายที่กำลังจะเกิดขึ้นเป็นไพ่แห่งความอบอุ่นหาเงินเก่งกำลังคิดโปรเจกต์โครงการจะต่อยอดธุรกิจดีไหม ธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จมาแล้วหลังจากที่ฉันเคยมีอุปสรรคต่างๆทุกอย่างคุณจะแก้ไขทุกอย่างจะเจริญรุ่งเรืองขึ้นเรื่อยๆผมเคยบอกแล้วนะว่า ไพ่ อัศวินขี่ม้าเนี่ย จะมี หันศีรษะไปทางซ้ายหันศีรษะไปทางขวาไพ่ใบนี้หันหน้าไปทางขวาเนี่ยเป็นไพ่ที่เรียบง่ายไม่ต้องแข่งขันคือประสบความสำเร็จทุกอย่างฉันเหนื่อยมาแล้วรอรับความประสบความสำเร็จอย่างเดียวตอบทุกคำถามเลย ว่าดีอาจจะยกเว้นเรื่องความรักนิดหน่อยเพราะอะไร ขยันทำงานมากไปหาเงินมากไปแต่ก็นั่นแหละถ้าเกิดเขาถามหาความรักเราก็ตอบเขาได้เลยว่า ยังไง ผลออกมาขอให้คุณลงมือขอให้คุณใส่ใจทุกอย่างต้องออกมาดีแน่นอนครับ เดี๋ยวมาดูไพ่พระราชินีกันครับ ดูความละมุนละมุนดูความเรียกว่าดูสีสันดูการนั่งดูดอกไม้ดู ภูเขาเนี่ยครับ แค่นี้ แทบไม่ต้องใช้อะไรจดจำเลยครับดูด้วยตาเห็นด้วยใจบ่งบอกถึงความรู้สึก เป็นไพ่พระราชินีที่บ่งบอกถึงความสวยความเก่งความฉลาดความมีเสน่ห์ความเพียบพร้อมไปทุกอย่าง ตอบเลยไม่ต้องดูอะไรมากมายครับอุปสรรคต่างๆที่คุณเคยผ่านมาไม่มีอีกแล้ว คุณรอความรักความสุขหรือ ทุกสิ่งที่คุณได้รับตอนนี้ มันเพียบพร้อมทุกอย่างแล้ว นี่คือโอกาสที่คุณจะมีบ้านมีรถมีที่ดินมีความรักมีความสุขหรือมีบุตรหรือมีโอกาสจะแต่งงาน เพียบพร้อมทุกอย่างด้วยความ อุดมสมบูรณ์ถ้าเกิดเมื่อไหร่ผมเห็นคนใส่เสื้อสีแดงหรือมีเก้าอี้นั่งนะผมมักจะบอกเสมอว่าเต็มไปด้วยยศศักดิ์หลักฐานบ้านช่องความมั่นคงในชีวิต ตอบได้เลยสบายใจเราแล้วเราเห็นไพ่ใบนี้ดีทุกคำถามและดีทุกคำตอบที่ออกจากปาก นักพยากรณ์อย่างคุณ เรามาดูไพ่ใบสุดท้ายกันครับ ไพ่พระราชา มาดูความ อลังการของพระราชาดูว่าเขาเพียบพร้อมขนาดไหน ดูเหมือน ตอบได้เลย ดูเหมือนไพ่พระราชินีเลยแต่ ผมชอบอย่างหนึ่งนะเวลาผมสังเกตไพ่ เวลา คนเนี้ยเขาจะผ่านอุปสรรคอะไรมาหรือไม่ดูรองเท้าเขา ดูว่าถือดาบถือกระบี่หรือถือศาสตราวุธอะไรบ้าง ดูรองเท้าของเขาว่าคนคนนี้เขาเคยกำศึกผ่านศึกเคยผ่านสมรภูมิเคยผ่าน เรียกว่าความอดทนอดกลั้นมาก่อนกว่าเขาจะมาถึงจุดนี้เบื้องหลังของเขามีทั้งเก้าอี้ไม่ได้สวยสง่าแต่ลึกลงไปอีกเห็นไหมครับ เขามีบ้านช่องเขาทำเพื่อครอบครัวเขาทำเพื่อความสำเร็จ ถือกระทาถือความสำเร็จ ตอบทุกคำถามเลยว่าเป็นคนที่มีความซื่อสัตย์สุจริต เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักความสุข เต็มเปี่ยมไปด้วยเงินทองพร้อมที่จะมีบ้านมีรถเปิดกิจกรรมกิจการธุรกิจต่างๆทำไปเลยครับทุกอย่างอยู่ในกำมือของคุณ คุณ เพียบพร้อมทุกอย่าง เห็นแล้วก็สบายใจหรือเปล่าครับเนี่ยครับเวลาสไตล์ผมอะครับดูไพ่ยิปซีก็ต้องบอกว่าครั้งหนึ่งครับ เพื่อนๆพี่ๆ เขาก็จะบอกว่าเธอ ไม่ดูโหราศาสตร์ได้ไหมเธอมาดูไพ่ยิปซีได้ไหม ไอเราก็สไตล์เราแล้วก็จะบอกว่าทำไมอ่ะ มันรู้สึกละมุนละมุนเวลาผมพูดนะแต่ผมก็ไม่เถียงนะเพราะว่า เราผ่านอะไรมาเยอะ ในการพยากรณ์ แนวทางของเราอะครับจะเน้นเรื่อง การให้กำลังใจ จริงอยู่ว่า บางสิ่งบางอย่างเราต้องเตือนเขา แต่ทุกอย่าง การพยากรณ์การเสี่ยงทายในดีมีเสียในเสียมีดีทุกอย่าง มีคำตอบและต้องมีทางออกและต้องมีสิ่งแก้ไขอยู่ที่เราอะครับเราอะเป็นนักพยากรณ์จะดึงอะไรอะไปสื่อกับเขาเรา ให้กำลังใจเขาให้สติเขา ผมเชื่อว่า คำทำนายของคุณ ที่ได้ร่ำเรียนหรือได้ศึกษาจากผม และทีมงานดวงมงคลชีวิต คุณจะได้อะไรดีๆเยอะกว่าที่คุณคิด ครั้งหน้าเจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ